ไม่ได้เป็นงานสติกเกอร์นะ เป็นงาน paint ลายสวยนะ เนี่ยเป็น paint ลายหมดเลยนะทุกคนไม่ได้เป็นงานสติกเกอร์นะ ดูแบบว่าเป็นแบบเหมือนกึ่งกึ่ง handmade อะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็น handmade หรือเปล่านะ แต่สวยครับ ก็จะเป็นชุดกันล้มสไตล์ American Sportster ได้เบาะแต่งทำลวดลายแบบดูเหมือนโซฟายุค 80 แฮนด์ Z นะครับ เป็นแฮนด์ตัว Z เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์แต่งนะครับ เป็นของ Honda H2C นะ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้จะพามาดู Honda Rebel500 นะครับเขาเป็นตัว Honda Rebel500 ที่ทำสีพิเศษนะ เป็นของปี 2025 นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นตัวสีพิเศษนะ ก็คือตัวนี้จะเป็นการ paint ลาย paint ลวดลายบนตัวรถเลยนะครับ เป็นสไตล์การตกแต่งรถของยุค 80 ครับ อันนี้เรียกได้ว่าย้อนยุคสไตล์เหมาะกับตัวรถมากๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกับเขากันนะ Rebel500 เนี่ยเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนนะ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยเขาเป็นบิ๊กไบค์แนว cruiser คลาสสิกคันแรกด้วยนะ แล้วเขามากับสมรรถนะที่สูงเนาะ เพราะด้วยช่วยความที่ว่าใช้ชุดเครื่องยนต์ 500 ซีรีส์ของ Honda เนาะ เป็นเครื่องยนต์สมัยใหม่ ที่มีความแรงเนาะ2สูบเนาะ แล้วก็ประหยัดด้วย แล้วที่สำคัญเลยคืออึดถึกทนมาก ๆ พอมันมีพละกำลังระดับหนึ่งเนี่ย แล้วก็ประหยัดเนี่ยทำให้เขาเป็นรถที่เป็นที่นิยมมากจริง ๆ นะ คือขี่ยาวๆ ขี่นานๆ ขี่ได้เลย แล้วก็ประหยัดด้วย แล้วที่สำคัญเลยคือด้วยความที่ว่ามันเป็นสไตล์ cruiser กึ่งคลาสสิกเนี่ย มันเอาไปตกแต่งอะไรได้เยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแนว American cruiser เนาะ หรือขับสไตล์ต่างๆเนาะ มันเอาไปตกแต่งได้เยอะมากๆ หลายคนนี่ที่ผมอยู่ในกลุ่มนะ เอาไปแต่งจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมของรถเลยนะ ก็ยังเอาไปทำกันครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่านิยมกันมากๆเลยด้วยความที่ว่ารถมันเนี่ยไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายครับ แล้วก็ถึงแม้เขาจะ ไม่ได้ถูกอัปเกรด อะไรมากมายเหมือนกับพวกตระกูล 500 ซีรีส์คันอื่นเลยก็ตามเนาะแม้ผ่านมาหลายปีแล้วเขาก็ยังขายได้นะครับ เหตุผลอย่างนี้นี่เองแหละทำให้เขามีความแบบเป็นอมตะเนาะขายได้อยู่ตลอดเวลาจนมาถึง gen ในปัจจุบันเลยนะ <laughs> สีตัวนี้เนี่ยก็จะมีการทำเป็นสี paint ลายนะครับ แล้วก็ เป็น paint ลายนะครับ ลงบนชุด fairing เขาเลยนะ นี่นะครับ เป็น paint ลายนะครับทุกคนเห็นไหมไม่ได้เป็นงานสติกเกอร์นะครับ ไม่ได้เป็นงานสติกเกอร์นะ เป็นงาน paint ลายสวยนะ เนี่ยตัวถังสวยมากเลย เนี่ยเป็น paint ลายหมดเลยนะทุกคนไม่ได้เป็นงานสติกเกอร์นะ ดูแบบว่าเป็นแบบเหมือนกึ่งกึ่ง handmade อะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็น handmade หรือเปล่านะ แต่สวยครับ ไม่ได้เป็นงานแบบตัดสติกเกอร์แล้วมาแปะนะ เห็นไหม แล้วก็ลวดลายเนี่ยก็คือนั่นแหละ มีแรงบันดาลใจจาก มอเตอร์ไซค์ยุค 80 นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวจุดอ้างอิงของเขาเนาะนี่มาถึงคำบังโคลนข้างหลังเลย ก็จะเป็นสไตล์แบบสีส้มนะ ส้มเหลืองครับ ก็จะตัดกับสีดำด้านนะ ซึ่งเป็นสีปี 2025 อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อโลโก้ Rebel เลยนะ นี่สวยนะสวย นอกจากลายถังต่างๆแล้วเนี่ยตัวนี้ยังได้ของแต่งเพิ่มนะนี่ครับกันล้ม Sportster เนาะก็จะเป็นชุดกันล้มสไตล์อเมริกัน Sportster สวยงามสวยงามดูมีสไตล์ครับ แล้วก็ได้เบาะแต่ง เป็นเบาะ craft นะครับเป็นเบาะงาน craft สวยนะทำลวดลายแบบดูเหมือนโซฟายุค 80 จริงๆครับตัวนี้ อันนี้เราก็จะเห็นแนวเห็นในพวกรถยนต์สมัยก่อนรถยนต์วินเทจเนาะก็จะทำเบาะลายพวกนี้นี่เลยครับจากยุค 80 เนาะให้มันดูกลมกลืนเข้ากับตัวรถครับ แล้วก็แฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์เขาเรียกว่าแฮนด์ Z นะครับเป็นแฮนด์ตัว Z เนาะอันนี้ก็จะเป็นแฮนด์แต่งนะครับเป็นของ Honda H2C นะใครสนใจก็เดี๋ยวลองสั่งได้นะ part อะไรเสริมของแต่งพวกนี้น่าจะสั่งได้ครับ <laughs> แล้วก็พวกลายสติกเกอร์บนปุ่มสวิตช์ off run ก็ทำด้วยนะทำเป็นสีดำแล้วเป็นสติกเกอร์ลายเอาครับก็สวยไปอีกแบบนะมันดูแบบว่ากลมกลืนดีอ่ะมันดูไม่ฉีกแนวไม่โดดเด่นออกมาจากตัวรถดีครับสวยมากๆเลย เนี่ยตัวรถผมว่าพอมันเป็นสไตล์เนี้ย Rebel เนี่ยมันเป็นได้ทุกอย่างครับอยากจะขี่ยังไงอยากจะเอาไปตกแต่งยังไงมันทำได้หมดเนาะเป็นสไตล์ที่ชัดเจนมากของรถของเขาเลยเนาะทำให้เขาเป็นที่นิยมมากแหละแล้วก็ขายมาได้อย่างยาวนานขายมาตลอดกาลเลยนะคืออาจจะไม่ได้ถูกอัปเดตอะไรเหมือนกับ500ซีรีส์คันอื่นแต่เขาขายได้ตลอดเวลาของตัวเขาเองจริงๆนะ นี่ที่ผมเห็นอยู่ในโชว์รูมเนี่ยนี่ก็เป็นคันสุดท้ายด้วยนะรุ่นธรรมดาขายออกหมดละตอนนี้มีสีพิเศษเพิ่งเข้ามาก็เลยยังอยู่โชว์รูมอยู่คันเดียวนะครับที่เหลือสีธรรมดาไม่มีละขายออกไปหมดละ <laughs> ตัวรถก็จะมีความเป็น bobber cruiser นะครับก็จะจุดสังเกตเลยคือเขาจะให้มัดยางล้อหน้าและล้อหลังค่อนข้างใหญ่นะก็จะดูกลมๆครับรถมันก็จะดูเต็มๆเนาะก็จะเป็นจุดเด่นของรถ cruiser bobber นะแล้วทีนี้ก็เอาไปตกแต่งเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการจัดทรงแฮนด์เนาะการใส่โม่งข้างหน้าการติดกล่องหลังสัมภาระเป็นรถ touring อะไรอย่างเงี้ยแล้วรถมันเป็นสไตล์ cruiser คือ low and long นะครับก็จะเป็นเบาะต่ำแล้วก็ตัวรถยาวพอเบาะมันต่ำเนี่ยเบาะเขาสูงแค่700มิลนะต่ำมากพอเบาะมันต่ำเนี่ยผู้ชายผู้หญิงคนตัวเล็กขี่ได้คนไทยขี่ได้แน่นอน คนสูง155 150ก็ขี่ได้นะครับคันนี้เพราะฉะนั้นสรีระรถเนี่ยเป็นมิตรกับคนเอเชียและคนไทยมากๆเลยแล้วอันนี้เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นอันนี้ก็เป็นของแต่งหรือเปล่าเนี่ย เป็นไอ้คล้ายๆกาดแข็งเครื่องนะผมจำไม่ได้ว่าตัวธรรมดามีไหมนะ เอาไว้ที่แบบว่าไว้เราขาหนีบขาไอ้เข่าหนีบถังเนาะจะได้ไม่ต้องมาโดนกับตัวแชสซีรถนะครับ ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นสไตล์ cruiser bobber นี่เองทำให้ใครหลายๆคนชอบนะ แล้วก็ท่านั่งขับขี่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ สำหรับรถเดิมท่านั่งขับขี่เขาจะดูจิ๊กโก๋จิ๊กโก๋หน่อยดูกลางๆหน่อยครับสำหรับท่านั่งเดิมติดรถเขาเนี่ยทำให้ใครหลายๆคนชอบนะแล้วท่านั่งขี่ของเขาเนี่ยยังเอาไปดัดแปลงและปรับปรุงจากของแต่งที่มีเยอะแยะมากมายได้ด้วยนะ ขาเนี่ยจะเป็น middle control ลงตรงนี้นะแต่ของแต่งก็ยังสามารถยืดพักเท้าได้ ตัวนี้เนี่ย ไอ้กันล้ม spotter ของเขาเนี่ยก็น่าจะมีของแต่งที่จะสามารถเสริมพักเท้าต่อตรงนี้ก็ยังทำได้เลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย <laughs> ชุดเครื่องยนต์ก็จะเป็นชุดเครื่องยนต์เดิมนะครับก็เป็นชุดเครื่องยนต์ของ Honda 500 Series เนาะก็จะมี 2 สูบเรียงนะครับเป็น 4 วาล์วต่อลูกสูบเนาะเป็น Double Overhead Camshaft มี 6 เกียร์นะครับ แล้วก็ มีหม้อน้ำนะครับมีหม้อน้ำแล้วเนาะรองรับการที่จะขี่เดินทางไกลๆแล้วเครื่องจะ smooth แน่นอนนะครับมีการระบายความร้อนที่ดีนะเหมือนเครื่องยนต์รถสมัยใหม่ครับ แล้วก็มี 6 เกียร์เนาะ แล้วก็ มีแรงม้าอยู่ที่ 46 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิด 43 เนาะแรงม้าและแรงบิดพอๆกันนะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันครับในขณะเดียวกันการต้องการพลังในการใช้คันเร่งก็สามารถทำได้ไม่ยากและกำลังมาได้ค่อนข้างไวครับเป็นสไตล์แบบกึ่งเน้นแรงบิดกับแรงม้านั่นเองครับแล้วเครื่องยนต์ 500 ซีรีส์เนี่ยมันมีเสียงรับชมมายาวนานเนาะขายไทยมาเป็น 10 ปีแล้วล่ะว่าเครื่องมันอึดถึกทนแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะ <laughs> สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ขี่กันเป็นแสนสองแสนโลเป็นเรื่องปกติครับแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันก็ต่ำเนาะแบบว่า28 โลลิตรแค่นั้นเองนะขนาดบิดสุดๆก็ไม่ได้ถือว่าซดมากนะครับ ถือว่าไว้ใจได้อะแล้วก็มันขายมายาวนานเนาะ ช่างไทยหลายๆหลายๆร้านอะสามารถซ่อมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเนาะแล้วก็เครื่องยนต์ 500 ซีรีส์เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างเลยคือเขาผลิตและประกอบในไทยเนาะทำให้การสั่งอะไหล่ต่างๆไม่แพงและรอไม่นานครับซึ่งเป็นจุดแข็งของ Honda Big Bike เนาะที่มีศูนย์อยู่โชว์รูมกระจายอยู่ทั่วประเทศด้วยที่เยอะที่สุดด้วยนั่นเองครับทำให้เนี่ยเขาเป็นอีกหนึ่งในตระกูล 500 ซีรีส์ที่มีคนชื่นชอบมากๆจริงๆนะ ตัวรถเนี่ย Rebel เนี่ยผมเคยทำคลิปทดลองขี่มาแล้วเนาะหลายคลิปเลยนะครับก็เรียกได้ว่าแต่ละคันเนี่ยมันเหมือนกันตลอดเพราะว่ามันไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรภายในเยอะเนาะก็เป็นรถที่ขี่ง่ายเข้าใจง่ายครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็มือใหม่ขี่ได้นะถึงจะเป็นรถมีคลัตช์แต่ว่ารถเขาควบคุมง่ายแล้วก็ด้วยความที่ว่ารถมันเตี้ยเนาะเวลาเราขี่รถที่ขาเราถึงพื้นเนี่ยเราจะค่อนข้างมั่นใจครับ แล้วก็คันนี้ก็ แฮนด์เนี่ยเหมือนเป็นแฮนด์ตัว Z เนาะก็จะเหมือนแฮนด์บาร์นั่นแหละแต่ยกมา1ระดับก็ถ้าขี่เนี่ยแฮนด์จะสูงกว่าตัวธรรมดานิดนึงนะครับหรือสูงกว่าตัว H2C นิดนึงนะก็ถ้าขี่ก็จะดูสบายกว่าหน่อยนึงแล้วก็ ขาก็จะยังอยู่ที่เดิมนะครับพักเท้าอยู่ที่เดิมเข่าจะกระชับกับถังน้ำมันเหมือนเดิมนะครับจะทำให้เราสามารถขับขี่ควบคุมรถได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเนาะเพราะว่าเข่าเราสามารถ grip กับตัวถังน้ำมันได้ดีนะ อันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์เนาะแล้วท่าขี่มันก็จะดูแบบกลางๆหน่อยดูจิโกจิโกหน่อยก็จะประมาณนี้ ซึ่งเป็นท่าขี่เฉพาะของรถแนว cruiser นะถ้าเราขี่รถสปอร์ตหรือว่ารถบ้านหรืออะไรก็ตามเราจะไม่ได้สามารถที่จะมีท่าขี่แบบนี้ไงอันนี้คือนอกจากตัวรถเนี่ยจะสวยงามมีเอกลักษณ์แล้วอ่ะ มันช่วยเสริมภาพลักษณ์ของคนขี่ด้วยกันมีท่าขี่แบบนี้ด้วยนั่นเองครับ <laughs> ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะ สำหรับ Honda Rebel 500 นะครับใครที่สนใจคันนี้สีพิเศษคันนี้เนาะแล้วก็ได้ของแต่งต่างๆนะก็ทักมาที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปนี้ได้เลยนะที่ Honda BigWing Phitsanulok คันนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วล่ะแต่ว่าถ้าอยากได้เพิ่มเนี่ยรถมันอาจจะมาเป็นรอบๆนะยังไงสนใจก็ทักเข้ามาสั่งจองแล้วก็พูดคุยกับเขาดูก่อนได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับแต่ Rebel เนี่ยคือผมมาถ่ายบ่อยมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นรุ่นยอดนิยมของคนไทยเนาะแล้วในแต่ละล็อตที่รถเข้ามาเนี่ย อุปกรณ์ตกแต่งรถของเขาเนี่ยมีใหม่มาเรื่อยๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สร้างสีสันให้กับ วงการ2ล้อบิ๊กไบค์มายาวนานมากๆเลยครับ Rebel 500 เนี่ย โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ